สวัสดีครับต้าเองวันนี้ เผอิญว่ามีเพื่อนเพิ่ง ได้ไปต่างจังหวัดมาเนาะเราก็ได้ของฝากมาแต่ทีนี้ประเด็นก็คือเป็นของฝากอะไรที่ไม่รู้ว่าทำไมคนไปโคราชต้องซื้ออันนี้มาคือแบบยังไงวะ นี่ หมี่โคราชนั่นเองนะครับก็คือ ก็เพื่อนๆนั่นแหละไปโคราชมาแล้วเขาก็ซื้อนี่เป็น หมี่โคราชพร้อมผัดพร้อมสูตรสำเร็จรูปด้วย ทั้งจังหวัดมีอย่างเดียวหรือเปล่าวะ ล้อเล่นนะล้อเล่นแต่จริงๆแล้วคือ มันก็มีหลายอย่างแหละเพียงแต่ว่าในนี้เป็นของขึ้นชื่อของเขา ซึ่งเราก็เข้าใจ แต่เราก็อยากกินอย่างอื่นบ้างไหมวะ <laughs> เอาล่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้จริง ก็จะมาทำให้ดูแล้วกันเนาะ นะครับ ลองทำ หมี่โคราชพร้อมซอสผัดสำเร็จรูป ให้ชมกันพร้อมกับนี่ ชิงชึงซีเล็กปลาซันมะนะครับเป็นปลาซันมะในซอสญี่ปุ่นก็ลองดูว่าผัดหมี่โคราชใส่ปลาซันมะ จะรสชาติหน้าตาเป็นยังไง ลองดูไหม เอาล่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเราจะมาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆก็เตรียมกระทะสำหรับ ผัดไว้ก่อนเนาะเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆก็ตั้งนะครับตามวิธีที่เขาบอกมาเนาะก็คือนี่เลย นี่นะครับก็คือเริ่มจากการผัดซอสให้ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ตัดไปแล้วนี่ นะ กรรไกรคมมากจริงๆนะครับอย่างนี้ใช้ดินสอดีกว่าเนาะ <laughs> นะครับเทลงไป อันนี้บอกก่อนว่ากระทะต้ามีรอยน้ำมันมะพร้าวอยู่นะครับ เขาบอกว่าดีต่อสุขภาพนะแต่ไม่รู้ใครบอก นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยตั้งแก๊ส นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเพื่อนๆมีเนื้อสัตว์อยู่เนี่ยก็สามารถใส่ไปเลยนะครับรอให้ซอสเดือดสักพักเนาะนี่เริ่มสุกแล้วใช่ไหมครับตาก็เปิดกล่องออกมาเลยถ้ามันเดือดไปก็ระวังนิดเนาะ ระวังมันไหม้ก็หรี่ไฟลงหน่อย จากนั้นนี่นะครับตาจะใส่แค่2ชิ้นก็พอ เนาะ หรือ จริงๆเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่ามัน พวกปลาซันมะเนี่ยมันสุกอยู่แล้วนะเพราะนั้นไม่ต้อง ไอ้นี่นานก็ได้นะครับเสร็จแล้วผัดซอส คนให้เข้ากันบี้ปลาหน่อยก็ได้นะ ให้มันเป็นตอนๆไม่เรียกเป็นปลาร้าเลย อ่ะผัดให้เข้ากัน นะครับ เมื่อซอสเดือดนะครับซอสเดือดนี่เลย นะครับ ให้ใส่น้ำเข้าไป1แก้วนะครับนี่น่าจะไม่พอ นะครับ น่าจะเยอะไป ใช่ไหมวะ <laughs> ไม่ครับไม่ต้องตกใจอันนี้กำลังดีเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยก็รอให้น้ำเดือดเนาะแล้วเราจะใส่เส้นเข้าไป เอาล่ะครับทีนี้มันเริ่มเดือดแล้วเนาะก็เตรียมเส้นใส่ลงไปได้เลยเห็นไหมนี่ นะครับต้องเตือนก่อนว่าเส้นพวกนี้นะครับไม่ต้องรอไม่ต้องแช่น้ำก่อนนะ เพื่อนๆสามารถ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องแช่น้ำก่อนนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องแช่น้ำก่อนนะครับเพราะว่าน้ำที่อยู่ในนี่ เนี่ย ที่อยู่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย1แก้วเนี่ยปริมาณเนี่ยพอดีสำหรับเส้น1 portion แล้ว1ถุง portion แค่ทีแล้วเราก็จุ่มน้ำลงไป กดเบาๆนะไม่ต้องให้เส้นแตกนะครับ ให้เส้นเนี่ยชุ่มน้ำนิดนึง เนาะ จริงๆอาจจะมีหลายคนทักว่าแบบเฮ้ยปลากระป๋องมันสุกอยู่แล้วจริงๆใส่ตอนท้ายได้ไหมก็ได้เหมือนกัน นะแต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเผื่อว่าใครที่จะใส่อย่างอื่นเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่กุ้งสดปลาสดมาแล้วจากกับข้าวอย่างนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับก็คือใส่ไปตอนที่ต้มผัดซอสได้เลยเนาะ ทีนี้ เราใส่ ลงไปนะครับเส้นให้ปล่อยเข้าไปนิดนึงเนาะให้เดือดนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ ดูนะครับให้เส้นพอแบบนิ่มๆเนาะ เราก็เตรียมลงมือผัดได้เลย คือจริงๆแล้ววิธีทำเนี่ย ง่ายมากเลยนะ ง่ายมากแบบเฮ้ยใครก็ทำได้ สีเริ่มน่ากินแล้วอะ เอาล่ะเห็นไหมฮะนี่เราเริ่มผัดจนเริ่มงวดแล้ว เราก็ผัดจนมันแห้งเลยนะครับ ผัดจนมันแห้งน้ำเริ่มแบบเข้าเนื้อเข้าเส้นเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้นี่มันเริ่มแห้งแล้วเห็นปะครับถ้าใครมีผักนะครับช่วงนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ เนาะ เอาล่ะ เด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมจากผัดหมี่โคราชนะครับ ของฝากขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเลย ที่ใครไปโคราชคงนึกว่าต้องซื้ออันนี้แหละ เพราะมันเป็นของเด็ดจริงๆ และเราก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยหน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ พางเอียงมากไม่ได้ นะครับ เป็นไง นะครับ ซึ่งเราก็นำผัดหมี่โคราชที่เราได้รับเป็นของฝากมาเนี่ย มาใส่กับปลาซันมะ ดึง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 นะครับ ในซอสญี่ปุ่นด้วยนะครับ เป็นไง หน้าตาน่ากินไหม สีไม่น่ากลัวเนาะ แต่ว่าเราว่าน่าจะเพราะว่าตาผัด ไหม้ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ากลิ่นยังโอเค แล้วก็ได้รสแบบ ญี่ปุ่นด้วยมั้ง เพราะว่าสีของไอปลาซอนมะกับซอสญี่ปุ่นด้วยแหละที่ใส่ ชิมนะ น่ากินไหม เฮ้ยโอเค อร่อยอ่ะ ใช้ได้เลย นะครับ คือน้ำหนึ่งแก้วนะครับ เทคนิคอยู่ตรงนี้น้ำหนึ่งแก้ว ใส่หนึ่งแก้วเต็มๆนะครับ อย่าไปแบบเอ้ยเดี๋ยวมันเยอะไปน้อยไป เพราะว่าหนึ่งอย่าลืมว่าเส้นยังไม่สุกหนึ่งแล้วสองคือเราไม่ได้แช่เส้นก่อน ถ้าเราแช่เส้นก่อนเราไปผัดมันจะเละ เฮ้ยอร่อย จริงจังนะเนี่ย เฮ้ยอร่อยพี่ อร่อยจริงจังมาก เพราะฉะนั้น จบแค่นี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยว มีเมนูอะไรอีกจะมาทำโชว์กันอีกนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ปลาติดฟันอ่ะ